ผลจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดูกันว่า ห้า ทีมใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเจอใครกันบ้างนะครับ ย้ำกติกากันนิดนึงนะครับผมรอบนี้จะแข่งขันกันแต่ละทีมเนี่ยจะแข่งขันกัน แปด นัดนะครับผมเนี่ยคือมีทั้งออกไปเยือนแล้วก็เล่นในบ้านนะครับผมสีเขียวๆเนี่ยก็คือเล่นในบ้านนะครับผมสีฟ้าๆเนี่ยก็คือออกไปเยือนนะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยเจอทีมใหญ่ก็จะมีเจอมาดริด แล้วก็อินเตอร์ แอตเลติโกมาดริดก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีโอลิมปิกมาเซอร์อะไรประมาณนี้ก็เป็นทีมรองๆครับผมส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็จะมีโอ้โหนัดแรกเจอบาเยิร์นเลยครับโอ้โหเจอบาเยิร์นอีกแล้ว แล้วก็ต่อมาก็มีอินเตอร์แอตเลติโกมาดริดคัมบูธประมาณนี้ครับผมนอกนั้นก็จะเป็นทีมแบบกลางๆทีมเล็กๆไป แมนซิตี้ทีมใหญ่ก็จะมีดอร์ทมุนด์ครับที่ต้องเจอก็คือ มาดริดโอ้โหแมนซิตี้เจอมาดริดอีกแล้วครับผมเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็วิยา นาโปลีนะครับผมส่วนเชลซีเนี่ยปีนี้กลับมานะครับเจอบาร์ซ่าเลยครับเชลซีเนี่ยแล้วก็เจอบาเยิร์นเจอ เบนฟิก้าแล้วก็อัตแลนต้านะครับแล้วก็นาโปลีแล้วก็นอกนั้นก็ก็ถือว่าหนักอยู่นะเออเชลซีนะส่วนสเปอร์ครับผมเจอดอร์ทมุนด์เจอปารีส เอ่อแล้วก็ทีมใหญ่ของสเปอร์เนี่ยถือว่างานไม่หนักเท่าไหร่นะดูดูจากภาพรวมนะครับผมสเปอร์เนี่ยอาจจะอาจจะง่ายกว่าเพื่อนหรือเปล่านะในความคิดผมนะเออส่วนทีมที่ผมคิดว่าหนักที่สุดน่าจะเป็นทีมนี้เลยครับผมแชมป์เก่าครับปารีสครับผมโอ้โห ดูครับผมเจอบาร์ซ่าแต่ละทีมเนี่ยมีแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผมแต่เชื่อผมเถอะครับ คือรอบเนี้ยมันวัดอะไรไม่ได้หรอกฤดูกาลที่แล้วนะครับผมปารีสเนี่ยไม่ได้จบหนึ่งในแปดนะครับผมคือจบอันดับประมาณยี่สิบเนี่ยมั้งผมจำไม่ผิดนะเกือบเกือบท้ายๆครับผมแต่เข้าไปเพย์ออฟผ่านเข้าไปรอบสิบหกทีมแล้วก็เข้าไปชิงแล้วก็ได้แชมป์จนได้นะย้ำกฎกติกาในรอบนี้กันอีกทีนึงนะครับผมเผื่อใครจะยังไม่รู้นะครับในรอบนี้จะแข่งขันกันแบบเก็บแต้มเป็นลีกนะครับผมแต่ละทีมเนี่ยจะแข่งขันกันแปดนัดนะครับผมแต่ละนัดก็เจอกับทีมที่ผมพูดมานี่นะครับผมจะเก็บคะแนนรวมกันอันดับหนึ่งถึงอันดับแปดเนี่ยจะผ่านเข้าไปรอรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับส่วนอันดับที่เก้าถึงอันดับที่ยี่สิบสี่นะครับผมจะต้องไปเพย์ออฟกันอีกทีนึงเพื่อเข้าไปสู่รอบสิบหกทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและทีมที่เหลือจากนั้นก็จะตกรอบไปนั่นเองนะครับผมหลายทีมก็คงอยากเอาทีมตัวเองเนี่ยไปจบอันดับหนึ่งถึงอันดับแปดให้ได้นะเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันจะได้น้อยลงช่วย save นักเตะอีกคืออันดับเก้าถึงอันดับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยมันต้องมาเพย์ออฟกันแล้วไม่รู้ว่าจะได้เข้ารอบหรือเปล่าแต่ต้องย้ำกันอีกทีนะครับผมอันดับหนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าคุณจะเป็นแชมป์นะเพราะว่าฤดูกาลก่อนก็มีให้เห็นนะครับปารีสเนี่ยจบอันดับแบบเกือบต้องไปเพย์ออฟกันเนี่ยเออต้องไปเพย์ออฟกันรอบสิบหกทีมก่อนรอบสิบหกทีมสุดท้ายปารีสก็เป็นแชมป์นะครับผมแต่ อะไรก็ไม่แน่นอนครับรายการนี้มันถ้วยอาถรรพ์อยู่แล้วครับผมแล้วเพื่อนคิดว่าปีนี้ทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครองได้ครับผมสำหรับผมเนี่ยนี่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 ครับ